สวัสดีค่ะ สวัสสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเรากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำแบบนี้กันนะนี่ เห็นไหม คือแบบมันไม่ได้จะมาทำให้เรานะคะสำหรับใครที่เป็น ยูทูบเบอร์นะคะ แล้วเล่นแอป TikTok กับยูทูบเบอร์เหมือนเรานะคะ แล้วเป็นยูทูบเบอร์เหมือนเรานะคะ ก็แบบนี้เลยนะคะ แล้วแบบเวลาเราเป็นยูทูบเบอร์ปุ๊บแล้วเราไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ แต่ว่า ของคนอื่นอ่ะเขาก็จะมีตรงนี้มาให้ใช่ไหม แต่เราก็เลยงงว่า เออทำไมของเราไม่มี เออว่าแล้ววันนี้เราก็จะมาสอนทำแบบนี้กันนะคะแต่เราขอนั่งก่อน ก็คือสอนทำแบบนี้แบบนี้นะ ก็คือง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ทุกคนนะคะ ก็กดไปที่แก้ไขโปรไฟล์นะคะ กดไปเลย กดไป กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วมันก็จะมีหน้าแบบนี้ใช่ไหม แล้วทุกคนก็กดไปที่ YouTube ก็คือตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วทุกคนก็กดยืนยัน กดยืนยัน นี่ แล้วมันก็จะมีให้เราเลยนะ เอ้ยหน้าของเราก็จะไม่มีเลยนะ แล้วเกิดให้อยาก แล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีเลยนะคะ แล้วสุอ่ะทุกคนทุกคนมีแบบนี้ใช่ไหมแต่ทุกคนเป็นแคสเกมอยู่ใช่ไหมทุกคนก็กดไปที่แก้ไขโปรไฟล์ ทุกคนก็แบบมาตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมทุกคนก็กดเอ่อวิดีโอตรง เอ้ยไม่ใช่ YouTube ตรงนี้เลยนะ กดเข้าไปอ่ะ เราไปกดสองครั้ง เดี๋ยวป้าโบโคเล็กเตก <laughs> เดี๋ยวก่อน เราจะก็กดไป อันนี้กดสองครั้งสิเราไปกดสองครั้งอ่ะทุกคน อ๋อเรากดผิดนะจ๊ะ ทุกคนก็กดตรงนี้เลยนะ นี่ตรงนี้ก็กดเข้าไปเลยนะ เฮ้ยทำไมมันได้วะ แล้วทุกคนก็กดไปที่ช่องของตัวเองนะก็คือตรงนี้เลย ก็กดเข้าไปเลยทุกคนก็รอค่ะ อ่ะนี่ แล้วพอเราออกมา มันก็จะมีให้เราแล้วนะคะ ก็คือง่ายมากเวอร์นะจ๊ะนี่มันก็จะมีให้เราแล้วนะ เออ ก็ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน เออเนาะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเราขอมาฝากเรื่องเรื่องนึงหน่อยสิ
Go, daddy, go. We back again that hoe. Go,
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
go, daddy, go. We back again that hoe. Go, daddy, go.
เกม Free Fire ใช่ไหม
Now fast.
เออ นั่นแหละ แล้วเราก็จะมาแล้วทุกคนก็แบบ
บอแฟนมึง
บอกเราหน่อยสิว่ามันต้องทำยังไงอ่ะ คือแบบ เรากดไปที่ YouTube ของตัวเอง แล้วเราอ่ะ ก็ไปดูคนอื่นเขา ไปดูคนอื่นว่าแบบทำยังไงถึงจะดูผู้ติดตามเราได้เพราะเราอยากไปเจอกับ YouTube แบบเราจะไปแบบกดติดตามกลับ แต่ไม่รู้ว่ากดติดตามกลับยังไงแล้วเราเข้าไปเข้าไปปุ๊บ เข้าไปเข้าไปแล้วเราก็ทำตามเขาเลยแหละ ทำตามเขาทำเขาตามเขาเลยนะ แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าของเรามันไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยตามจริงไอ้ตรงเนี้ยของเขาจะเป็นแบบอันเล็กๆแล้วมันก็จะมีนู่นนี่นี่อีกสามอย่างใช่ไหมแต่มันไม่ใช่อ่ะ เนี่ย มันไม่มีอ่ะทุกคนก็เกิดถ้าใครรู้บอกเราหน่อยสิ อืมของเราไม่มีอ่ะ ก็บอกเราหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกคือเราไม่รู้คือเราแบบมีเพื่อนสนิทแล้วเพื่อนสนิทกดติดตามเรา แล้วก็แบบอยากกดติดตามคนอื่นด้วยก็คือแบบคนที่มากดติดตามเราอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็ไม่ได้ ฉัน ฉันก็เลยงงนะคะ ก็ใครรู้บอกเราหน่อยสินะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เรากันด้วยนะจ๊ะ ใครรู้บ้างอะบอกเราหน่อยเนาะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาฝากถึงเรื่อง ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ทำละครสั้นเนาะแต่ว่าพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้ตอนดึกๆหน่อยๆเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นสิบหกโมงนะคะ เราจะฝากถึงเรื่องที่เอ่อ คือช่วงนี้เราไม่เรางดนะคะ เราจะแบบสอนอะเราจะแบบ สอนสอนสอนคือตอนนี้สอนหลายคลิปมากในช่องของเรานะคะแบบ แบบเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้ทำละครหนังสั้นอะไรแล้วอะเนาะ ก็ เราก็จะลงเนาะเดี๋ยวเราก็จะลงนะคะก็ อันไหนมาก่อนเรามีอยู่สองเรื่องนะ ก็ก็คืออันนี้นะ คือแบบเราก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ที่แบบเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้ลง เออแบบนี้คือเดี๋ยวเราจะทำให้นั่นก่อนนะ เราจะมาสอนทำให้นี่ก่อนนะคะทุกคน คือแบบช่วงเนี้ยเราอะ คือเราจะมาคือ ช่วงเนี้ยเราอะจะไม่ได้ค่อยทำ เออ จะไม่ได้ค่อยทำไม่ค่อยทำอะไรอะ ไม่ค่อยทำเยเออ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้เราก็จะไปลงนะคะก็ฝากดูกันด้วยนะ อี พี ที่สามแล้วนะเยเอ๋อมาถอยนะคะ ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะ อี พี ที่สามคือตอนจบนะคะเราลงวันนี้ก็คือตอนจบเลยนะก็ไปดูกันนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูกันนะเดี๋ยวเราก็ จะลงแล้วก็จะสอนนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยนะ ก็มาดูกันนะคะว่ามันจะเข้มข้นขนาดไหนนะคะแบบอร่อยเลยล่ะแต่ว่า เราจะมาบอกก่อนนะว่า เออ อันเนี้ยเออเออ คุณแม่วัยใสมาพรุ่งนี้ มาพรุ่งนี้กับ คนหนูขี้บ่นกับคุณนายปากแข็งนะคะ ก็ ไปดูกันนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็ไปดูกันนะคะ ก็บ๊ายบาย แต่ก็ถ้าใครอยากให้เราสอนทำอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ ไม่ก็เดี๋ยวเราก็จะ สอนเราเราก็จะลงสตูดิโอของเรานะคะ ก็คือสตูของเราเนี่ยแหละ อะไรประมาณนี้นะแบบสตูสตูดิโอในฝัน ก็ ไปดูกันนะคะ ไม่ก็สตูดิโอน่าจะลงพรุ่งนี้ไม่ก็วันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะลงเนาะไอ้เออมาถอยหลังรัก เราจะลงประมาณทุ่มๆเนาะ ทุ่มๆไปทุ่มทุ่มทุ่มประมาณหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่ม สี่สิบเก้านาทีโอเคนะ ใช่ไหมสองทุ่มสี่สิบเก้านาทีนะจ๊ะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ กดติดตามกับกดกระดิ่งเนี่ยก็รีบไปกดเลยนะ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วมาดูกันว่าเรานะคะ สอนทำอะไรอีกนะคะถ้าใครทำอะไรไม่เป็นก็ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะ จะได้ไม่ต้องพลาดนะคะ เราจะได้สอนหลายๆอย่างเลยนะ จุ๊บๆ